ครอบครัวหรือคนรักคู่ชีวิตของคุณมีผลกับธุรกิจหรือไม่แน่นอนค่ะตอบเลยว่ามีแน่นอนค่ะครูนะคะมีประสบการณ์มากๆเลยตอนที่ครูทำธุรกิจใหม่ๆนะคะคนรอบตัวไม่เห็นด้วยครอบครัวไม่เห็นด้วยคู่ชีวิตไม่เห็นด้วยแต่คุณรู้ไหมคะว่าธุรกิจของคุณจะเติบโตแล้วก็ร่ำรวยหรือว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่คือคนที่อยู่ข้างตัวของคุณอนุญาตให้คุณเป็นเช่นนั้นครูไม่ได้หมายความว่าเขาจะอนุญาตให้คุณทำหรือว่าไม่อนุญาตให้คุณทำนะคะแต่การที่เขาสนับสนุนคุณค่ะเขาให้กำลังใจคุณนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเติบโตจริงอยู่นะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจคุณนะคะถ้าคุณกำลังประสบปัญหาที่ว่าเขาไม่เข้าใจคุณว่าคุณทำธุรกิจหรือว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยแล้วเขารู้สึกไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่เข้าใจสิ่งที่ครูอยากจะบอกนะคะคือการที่คุณต้องเอาตัวเองนะคะให้มีพลังงานตลอดเวลาค่ะถ้าสมมติว่าตัวคุณนะคะทำอะไรแล้วแบบไม่มีพลังงานนะคะคนรอบตัวไม่เห็นด้วย สิ่งนี้จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จคุณพยายามอย่าเอาความฝันนะคะไปเล่าให้เขาฟังเพราะว่าบางทีถ้าเกิดคุณรู้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับคุณแน่นอนเนี่ยแล้วมันจะทำให้เขาดึงคุณมากขึ้นไปอีกสิ่งที่คุณจะทำได้นะคะคือการที่คุณเก็บความฝันของคุณไว้เล็กๆในมุมของหัวใจของคุณนะคะแล้วค่อยๆเดินตามความฝันของคุณไปแบบเงียบๆเอาความสำเร็จของคุณนะคะประกาศให้คนรอบตัวของคุณรู้ว่าคุณมีความตั้งใจมากแค่ไหนถ้าคุณตั้งใจมากเท่าไหร่นะคะคนรอบตัวเขาก็จะเห็นความสำเร็จของคุณเขาก็จะกลายเป็นคนที่ผลักดันให้คุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเห็นไหมคะถ้าสมมติว่าคุณจะบอกว่าคนรอบตัวไม่สำคัญเลยนะคะหรือว่าคนรอบตัวหรือว่าคู่ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณไม่ได้เป็นคนที่สำคัญเลยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือว่าคุณมองว่าพวกเขานะคะไม่ได้มีส่วนในการทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นคือการที่คุณคิดผิดแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลังบ้านของคุณนะคะแข็งแรงมีคนให้กำลังใจนะคะเขาอนุญาตให้คุณเป็นแบบไหนนะคะคุณยิ่งจะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นพยายามนะคะพูดคุยกันมากขึ้นสื่อสารกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าคุณตั้งใจในความฝันของคุณมากแค่ไหนมันจะทำให้คุณนะคะเติบโตเร็วขึ้นแบบ 100% เลยล่ะค่ะ